สวัสดีค่ะ knowsci by Miss หมูนี้นะคะ ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะคะ ดังนั้นการไปฉีดวันนี้นะคะ จะมีผลข้างเคียงอะไรขึ้นไหมนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปติดตามในคลิปนี้เลย ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาพักทานข้าวกับผู้พี่ๆนะคะ อยากจะรู้ว่าภารกิจในวันนี้นะคะ ใครร่วมอยู่ในนั้นบ้าง
ค่ะทุกคนก็หลังจากนะคะที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 มาแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตนะคะ อาการหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งก็ เราก็อาจจะหลังจากที่ต้องมีการพักนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบดูอาการนะคะ 30 นาทีแรกนะคะที่หน่วยนะคะสำหรับในการให้วัคซีนเนาะนอกจากนั้นก็อาจจะยังไม่พอนะคะ อันนั้นก็คืออาจจะเป็นแค่ในเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นเราก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ซึ่งกลับมาพักที่บ้านเนาะ มาทานข้าวมาพักผ่อนนะคะ ใช้ชีวิตตามปกติ แล้วเราก็จะลองสังเกตดูนะคะว่ากลุ่มอาการนะคะ ผลข้างเคียงต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ เป็นแบบไหนบ้างเนาะ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เกือบจะ 2 วันแล้วนะคะ ผลปรากฏว่านะคะ เช่นเดิมค่ะ มิสเองนะคะก็ยังไม่ได้รับหรือยังไม่มีผลข้างเคียงใดๆเนาะ ซึ่งบางท่านนะคะก็ มีการพูดคุยเพิ่มมากขึ้นเนาะหรือแม้แต่ตามกระแสข่าวนะคะ ก็ได้มีการพูดมากขึ้นว่าการฉีดวัคซีนนะคะสำหรับในบางยี่ห้อเนาะหรือบางสาย หรือบางชนิดนะคะอย่างเช่น Sinovac เนาะบางท่านก็อาจจะมีการ ได้รับการฉีดไปแล้ว 2 เข็มนะคะ แล้วก็ไปตรวจภูมิร่างกายเนาะ ปรากฏว่านะคะภูมิร่างกายบางท่านอาจจะลดลงเนาะก็ยิ่งทำให้ มิสหมูเองนะคะก็กลับมาคิดว่าเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะลองเช็คดูนะว่าภูมิในร่างกายนะคะของมิสหมูเองเนี่ยนะคะมันลดลงไปไหมหรือ มีผล ต่อร่างกายนะคะที่เป็นแบบไหนได้บ้างแต่ในประเด็นก็คือเราก็จะรู้ค่ะเราก็จะรู้ตัวเราเนาะว่าเรามีการใช้ชีวิตที่มันสุ่มเสี่ยงไหมนะคะหรือเข้าไปในสถานที่ที่มัน ไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะไปตรวจเช็คกันได้นะคะและนี่ก็เป็นสำหรับ การมาบอกเล่านะคะประสบการณ์เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะครบแล้วสำหรับ ทั้ง2เข็มนะคะชนิดที่เป็นแบบ Sinovac ค่ะยังไงแล้วนะคะถึงแม้ว่าทุกท่านหรือทุกคนนะคะจะฉีดยี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนก็ตามนะคะสิ่งที่สำคัญค่ะการฉีดวัคซีนไม่ได้เป็นตัวที่จะป้องกัน 100% นะคะว่าตัวเราจะไม่ติดโควิดถูกไหมคะเพียงแต่ว่าหลังจากที่เราอาจจะได้รับเชื้อเนาะแต่เราผ่านนะคะในเรื่องของการได้รับวัคซีนมาแล้วเนาะก็อาจจะทำให้ภาวะความรุนแรงนะคะหรือแนวทางในการรักษาก็จะเป็นในแนวทางที่ดีมากกว่าเนาะแล้วก็ร่างกายอย่างน้อยๆก็จะมีในเรื่องของภูมินะคะหรือสามารถจดจำนะคะไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราได้ค่ะยังไงเราก็ยังต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคะทุกๆคน โอเคค่ะหวังว่านะคะในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับ ทุกๆคนนะคะแล้วก็รวมถึงสำหรับการเข้าไปรับวัคซีนนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่านะคะยังไง knowsci by Miss Mo วันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นนะคะหลักความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะหรือประสบการณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์เรื่องใดยังไงก็ติดตามด้วยนะคะอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ